สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ท่านใดที่เกิดราศีกันย์หรือลัคนาราศีกันย์เนี่ยก็ลองเข้ามาเช็คดวงท่านได้นะคะว่าในช่วงเดือนมีนาดวงของท่านจะเป็นเช่นไรนะคะ ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสเพราะว่าเน้นทำนายภาพรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครดวงหนึ่งนะคะ เรื่องเด่นของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็จากดวงดาวนะคะที่โชว์มานะคะ หลักๆแล้วก็จะเป็นในเรื่องของงานละกันนะคะ เรื่องงานนะคะ ชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมีนานะคะ ท่านมีโอกาสที่จะประสบในเรื่องของความสำเร็จทางการงาน มีโชคเรื่องงานหรือมี ความสำเร็จทางการงานเกิดขึ้นนะคะ งานต่างๆที่เคยดำเนินการอยู่มาก่อนหน้านู้นนะคะ ที่เคยวางแผนหรือทำอะไรก็ตามเนี่ย ก่อนหน้านู้นนะ มีโอกาสที่จะ ออกดอกออกผลเป็นที่น่าพอใจ มีโอกาสที่จะได้รับความก้าวหน้า ได้รับคำชื่นชม ได้รับคำสรรเสริญ เยินยอ หรือมีเครดิต มีความน่าเชื่อถือทางการงานมากขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีกันย์หรือมีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ ชาวราศีกันย์เนี่ยต้องบอกว่า ทำอะไรดำเนินการในทางการงานเนี่ยยังคงมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลืออยู่นะคะ หรือว่ามีคนให้การยอมรับในความสามารถของคุณ มีคนให้การยอมรับในศักยภาพของคุณ แล้วก็ชาวราศีกันย์เป็นช่วงที่ ถ้าคุณใช้ วาจาคำพูด ในทางที่ดี มันก็มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งดีๆให้กับดวงชะตาคุณ เป็นช่วงที่ปากวาจาศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่ามีทักษะในการพูดมากขึ้น ทักษะในการเจรจา ทักษะในการสื่อสาร หรือมีทักษะในการโน้มน้าวใจคนเก่งมากขึ้นนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์นิยมมากนะคะ ในเรื่องของการพูดนะคะ คนฟังรู้สึกว่าอยากรู้จัก คนรอบข้างรู้สึกว่าอยากจะคุยด้วย อยากที่จะเข้าหาหรืออยากที่จะคบหานะคะ ก็ชาวราศีกันย์ถือว่าเรื่องเด่นก็จะเป็นเรื่องงานและการมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางการงาน หรือเกิดสิ่งดีทางการงาน เกิดจ็อบใหม่ โปรเจกต์ใหม่ เกิดหน้างานใหม่ๆเข้ามา ท่านใดที่ตกงานไม่มีงานทำนะคะ ช่วงเดือนมีนาสมัครงานที่ใดไว้ก่อนหน้านู้นมีโอกาสถูกเรียกตัว ถูกเรียกสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ชาวราศีกันย์เนี่ยนะคะ คุณจะมีความถ้าเป็นในเรื่องของเงิน การเงินก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยเช่นกันนะในเดือนมีนาคมเนี่ยการเงินคุณมีโอกาสที่จะ มีช่องทางในเรื่องของรายรับเพิ่มนะคะ คือมีรายได้เพิ่ม มีช่องทางอย่างอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะคะ หรือมีคนคอย support ในเรื่องของการเงินให้กับคุณนะคะ คือเป็นช่วงที่ มีโอกาสที่จะมีรายได้เสริม มีรายได้พิเศษ หรือมีรายได้ใหม่ๆเข้ามานะคะ เกิดขึ้น หรือตัวคุณเนี่ยนะคะ มีไอเดีย ในเรื่องของการ หาช่องทางรายรับเข้ามา ไอเดียตรงนี้อาจจะเป็นไอเดียจากความชอบของคุณก็ได้ คุณชอบอะไร คุณทำไปสิ่งนั้น แล้วสิ่งนั้นมันสามารถที่จะก่อเงิน สามารถสร้างรายรับเข้ามาอีกช่องทางหนึ่งได้ อย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าดวงบอกว่ามีโอกาสเกิดช่องทางรายรับใหม่ๆ เข้ามาเพิ่ม หรือมันมีโอกาสที่จะมีรายได้คู่ขนานนะคะ หรือจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่าชาวราศีกันย์เป็นช่วงที่คุณกำลัง เขาเรียกว่า มีโอกาสที่มี สภาพคล่องในเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับ เงิน เกี่ยวกับทอง หรือรอเงินก้อนอะไรบางอย่างอยู่เนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้เงิน ตามนั้นนะคะ มีโอกาสได้เงินตามที่คิด หรือมีโอกาสได้เงินจากสถาบันทางการเงินที่คุณดำเนินการอยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ชาวราศีกันย์สิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังการวิวาทะกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวนะคะ มีโอกาสที่จะ อารมณ์ช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์ด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสวิวาทะกับเพื่อนฝูง มีโอกาสวิวาทะกับเพื่อนร่วมงาน นะคะ แล้วก็มีโอกาสเสียเงินไปกับญาติพี่น้องบางคน เสียเงินไปกับเพื่อนฝูงบางคน หรือมันมีรายจ่ายกับเพื่อน เขาเรียกว่าอาจจะเป็นภาษีสังคมละกันนะคะ ช่วงนี้ ต้องมีแต่รายจ่ายที่มันหมดไปกับเพื่อนจัง เดี๋ยวก็เลี้ยงข้าวเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนก็มาหยิบยืมเงิน ยืมไปแล้วก็ไม่ให้คืน หรือว่าเลี้ยงข้าวปุ๊บบอกจะคืน บอกจะเลี้ยงอีก เลี้ยงเราคืนก็ไม่เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าดวงเนี่ยมันโชว์มาว่าเรื่องเงินเนี่ย มันมีโอกาสที่จะมีเพื่อนฝูงบางคนหรือเพื่อนร่วมงานบางคนเนี่ยมา เขาเรียกว่ามาหยิบยืมเงินคุณหรือมาผ่านเงินคุณโดยทางอ้อมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบถ้าเป็นทางอ้อมคือมื้อนี้เลี้ยงไปก่อนสิยืมก่อนแล้วก็หายไปแล้วก็เดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนแต่ก็อีกมื้อนึงก็เลี้ยงไปก่อนสิอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนอาจจะแกล้งขี้ลืมอะว่าเราเลี้ยงข้าวบ่อยแล้วแต่เขาก็ยังทำพฤติกรรมนี้อยู่อย่างนี้ก็ได้นะ มันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะแล้วก็ชาวราศีกันเนี่ยนะคะ ดวงบอกว่าสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุของแหลมทิ่มตามการผ่าตัดผ่าเจาะกล้ามเนื้ออักเสบให้ดี นะคะ ก็ให้ไปทำฟันหรือบริจาคเลือดจะเป็นการแก้เคล็ดดวงละกันนะคะ ชาวราศีกันย์ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีความขยันขันแข็ง มีความกระตือรือร้นนะคะ มีความกระเตื้องมากขึ้น มีความเพียรความวิริยะอุตสาหะความอดทนมากขึ้น ต่อสิ่งที่คุณดำเนินอยู่นะคะ คุณไม่ย่อท้อนะคะ หรือไม่ท้อแท้นะคะ แต่ว่าให้ระวังเรื่องของความคิด มีโอกาสที่จะ คิด ลบๆกับตัวเอง คิดมากเกินไป กังวลในเรื่องที่ยังไม่ได้เกิดเกินไป กังวลในเรื่องของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้เราแบบหวาดระแวงหรือวิตกกังวลไปหมดเลยนะคะ ก็ โดยดวงดาวมันโชว์มาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อยู่กับปัจจุบันให้มากๆ อย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง นะคะ ให้หรืออย่าไปกังวลในเรื่องของอดีต บางทีอยู่ดีเก็บอดีตมาคิด แต่การเก็บอดีตเรื่องอดีตที่เราผิดพลาดมาคิดเพื่อไม่ให้มันเกิดซ้ำมาถือว่าดี นะคะ เพื่อไม่ให้มันเป็นแบบเดิมมันถือว่าดีละกัน แต่ว่าไม่ใช่เก็บมาคิดทุกเรื่องนะ แล้วก็เอามาเครียดวิตกกังวลกับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเก็บเรื่องอะไรมาคิดคุณต้องหาทางแก้ไข แล้วก็อย่าทำมันอีก ต้องแก้ไขมันดีกว่าเดิม เพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเครียดวิตกกังวลบางอย่างด้วยเช่นกัน รู้สึกกลัวในบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาถ้าเป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีเรื่องให้เหนื่อยใจกับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้น ทำดีผู้ใหญ่ไม่เห็นคุณค่า ทำดีผู้ใหญ่ไม่ค่อยชมเลยอ่ะ ทำไมเขาตำหนิเราจังอะไรอย่างเงี้ย คือทำดีไม่ค่อยมีคนเห็นเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายนะคะ หรือพ่อแม่หรือญาติพี่น้องอะไรก็ตามเนี่ย คือเป็นช่วงที่ คือต้องก้มหน้าต้องก้มตาทำต่อไป ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ให้คุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว แต่ว่า ดวงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีเรื่องให้เหนื่อยใจเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเกิดขึ้น เจอผู้หลักผู้ใหญ่งี่เง่าเจ้านายงี่เง่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ดวงนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรัก ความรักก็มีโอกาสคนโสดนะ มีโอกาสเจอ ถ้าคนโสดอะโสดแบบโสดไม่ยุ่งกับใคร โสดไม่ได้หมกมุ่นในความรัก หรือโสดไม่ได้คิดจะมีรักถือว่าดี คือเอาใจไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่า เพราะว่าดวงความรักคนโสดใน เดือนมีนาคมนี้ต้องบอกว่าชาวราศีกันเนี่ยมีโอกาสผิดหวังเรื่องความรัก เจอรักไม่จริงใจ เจอรักที่แบบ คือมันมีรักแล้วมันก่อทุกข์อ่ะมีรักแล้วมันทำให้เราเสียทุกอย่างได้เลยนะคะเจอคนที่มีเจ้าของเจอคนที่แบบเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวอะไรอย่างนี้นะคะเอาเป็นว่าความรักไม่โดดเด่นเลยนะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ต่อมาคนมีคู่ มีโอกาสที่คนรักของคุณเจ็บป่วยนะคะหรือคนรักของคุณเกิดอุบัติเหตุ เกิดขึ้นของแหลมทิ่มตามกล้ามเนื้ออักเสบได้นะคะก็ต้องดูแลสุขภาพคนรักให้ดีแล้วก็ รวมไปถึงมีโอกาสมีปากเสียงกับคนรักทะเลาะกับคนรักมีเรื่องให้ต้องแบบวิวาทะกันกับคนรักอยู่บ่อยครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกันย์ ต้องระวังควบคุมอารมณ์ให้มากๆนะมีโอกาสที่จะปะทะมีปากเสียงกับคนรัก มีแนวโน้มสูงมากนะคะหรือว่าความรักมันมีโอกาสที่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจเกิดขึ้นด้วยวันนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ